สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรีช่องนี้มีสูตรหวยมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบในแนวคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันเรื่อยๆนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องเอาไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับ มาคิดกันเล่นๆมาฝึกสมองกัน เพลินๆก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัว บนตรงนะครับ หลักสิบเป็นสูตรจากงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้ หลักสิบคือสูตรนี้นะครับ แต่หลักหน่วยผิดนะครับทีนี้เราก็มาเปลี่ยนหลักหน่วยนะครับหลักสิบเราใช้สูตรเดิม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักสี่งวดนะครับจากงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมลงมานะครับ เส้นสีแดงคือหลักสิบ เส้นสีน้ำเงินนี่คือหลักหน่วยนะครับ หลักสิบเราจะใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับมาบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง อย่างงวดนี้นะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้า หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบมาบวกสองเป็นสิบสองได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ได้สอง สาม สี่หลักสิบ หลักหน่วยเราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ได้สาม สี่ ห้าหลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับหนึ่งกุมภาออกเก้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ หลักสิบคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขสี่ ดูต่องวดต่อมาครับหลัก แสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามมาบวกเก้าเป็นยี่สิบสองได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ ได้สอง สาม สี่หลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ได้สาม สี่ ห้านะครับหลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมาครับสิบหกกุมภาพันธ์ออก ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขสี่ มาดูต่องวดต่อมาครับ เส้นสีแดงหลักสิบนะครับใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง ศูนย์บวกสี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก ได้สี่ห้าหกหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขหน้าเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง ได้ศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วย ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับวันที่ หนึ่งมีนาคมออก สามสี่ห้าหกห้าศูนย์ หลักสิบคือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ดูต่องวดต่อมาครับ เส้นสีแดงหลัก สิบใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลัก หน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง ศูนย์บวกสามบวกเจ็ด ก็เป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง ได้ศูนย์หนึ่งสองหลักสิบหลักหน่วย ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบแปดได้เลขแปด แปดนับเพิ่มไปเป็นเก้า เก้านับเพิ่มไปเป็นสิบก็คือศูนย์ หลักหน่วยได้แปดเก้าศูนย์นะครับจะมีมาหรือไม่ ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับหนึ่งมีนาสิบหกมีนาครับโทษทีสิบหกมีนาออก เจ็ดสองสี่หกสองแปด งวดที่แล้วนะครับหลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขแปด อันนี้เราเปลี่ยนหลักหน่วยนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับ หลักสิบ ใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งมาบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ได้สามสี่ห้าหลักสิบ หลักหน่วยใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองบวกสี่เป็นหก สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก หกนับเพิ่มไปเป็นเจ็ด ได้ห้าหกเจ็ดหลักหน่วยนะครับ หลักสิบได้สามสี่ห้า จะมีมาหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ ทั้งหมดก็เข้ามาแล้วห้างวดนะครับ สถิติที่ผ่านมาแต่อนาคตก็ไม่มีใครทราบนะครับ จะผิดจะถูกจะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ สามสี่ห้า ห้าหกเจ็ด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกตามสูตรทั้งหมดนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุด ท่านผู้ชมก็ต้องใช้สติและวิจารณญาณนะครับ ในการตัดสินใจถ้าจะนำไปใช้นะครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ